โอเคครับ ก็มาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 109 นะครับ เป็น ID ที่แบบ ราคาเบาๆ แต่ตัวละครนี่เยอะนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย ก็เริ่มที่เลเวลนะครับ เอ้ย เลเวลเกือบ 102 แล้วนะ พลัง 9,190,000 อันดับลานประลอง 505 นะครับ ก็ชื่อเท่ดีอันดับลานประลอง อันดับพลัง 812 ผ่านด่าน 654 ตัวละครสุดแกร่ง 761 กิลอันดับที่ 8 ครับ ตัวละครระดับ SSR โบลอส คิง ซอมบี้แมว กาโร่ จีนอส มอสคิเตอร์เกิร์ลหรือยุงแดง ทัตสึมากิ ตัวดำ 7 ตัวเลยนะ โซนิก ราชาทะเลลึก พุลิพุลิเซนเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์คชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก เกริวกันซุป วัคซีนแมน อะตอมิก ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับสำหรับตัวละคร ของดองก็ไม่ได้ดองอะไรนะ มีดองเพชรพันเพชรนับได้ปะ ไม่ได้ล่ะ
ああ、期待してるぜ。
โอเค เริ่มที่กาโร่นะครับ ไอเทมเฉพาะ
化け物級のヒーローと
2 ดาวตาเฉพาะ 3ดาว
戦えるのをよ。
เป็นเซตโจมตีล้วนๆเลย เอาไปใส่ให้ยุงดีกว่าไหม แล้วก็เป็นจีนอสใส่ HP ไปนะครับ ความเร็ว 1 ชิ้น ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 4 ดาว ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับ
惹かれなかったからだ。
คิง ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว เป็นเซตอัศวินครับ
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
ทัตสึมากิใส่โจมตีไปนะครับผม ความเร็ว 1 ชิ้น ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว
こいつら協調性なさそうだな。
ซอมบี้แมวนะครับไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับ ใส่โจมตี HP เด็กนะครับก็แน่นอนครับเอามาใส่แบบขายขำนะ
何それ、くだらないな。
เป็นเซตนักบวชนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาว
さあ、
โบลอสนะครับไอเทมเฉพาะ
俺のせいに刺激を与えてくれ。
2 ดาว ตาเฉพาะ 2 ดาวเป็นเซตป่าเถื่อนนะครับตีบอสต้องบอกว่าแรงมาก
そのために来たんだ。
แต่ว่าวันนี้อดตีบอสนะ เพราะผมเพิ่งออกเข้ากิลใหม่ ก็ดูงี้ตีบอสก่อนดีกว่า แทงท็อปมาสเตอร์นะครับ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
เป็น HP นะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว คาบูโตะนะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะขายขำนะครับ เป็นเซตสูตร ต่อไปเป็นยุงนะครับยุงก็ยังใส่แบบขายขำไปอยู่นะ
こんなに強くなったんですもの。
あなたの意見が聞きたいな。
มีดาร์คชาย มีบีสคิงนะครับ
獣王はいく。
こんなに強くなったんですもの。
โอเคก็ ถือว่าใช้ได้มันยังไม่ได้อัพสุดเลยอ่ะยุง ขอดูก่อนนะ มีเซตอะไรน่าใช้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวไปเล่น ฮีโร่ปีศาจดีกว่า ต้องจัดของใหม่เยอะเลย ถ้าผมแบบจัดทีมดีๆนะ โอเค เริ่มที่ศึกฮีโร่ก่อนแล้วกัน ตัวละครที่ใช้ คือเราใช้เป็นคอเด็กดีกว่าป่ะผมจะเอาทัตสึมากิไปอ่ะ หรือว่าเบื่อกันละหรือว่าเบื่อทัตสึมากิเอาดักชัยพวกนี้ไปแทนดีป่ะ สักรอบแล้วกันทัตสึมากิ แล้วก็เอาเป็นคิงแล้วกันนะครับ รอบต่อไปก็เป็นคิงรอบนี้ใช้ทัตสึมากิไปก่อน ของเขาก็คอซอมบี้แมวนะ
不愉快
โอเคเลื่อนหินทำลายฟ้าก่อนเลยครับผมสำหรับทัตสึมากิของเขา
消えて。
โดนคำสาปไป6ตัวเลยสำหรับทีมของเราเจอกาโร่ตีไป1ที แล้วก็ทัตสึมากิของเราไปครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าเหมือนกัน
不愉快消えて。
ตูม โดนคำสาปไปนะครับ6ตัว ตามด้วยจีนอสครับผมระเบิดปืนจักรกลอัดหน้าซอมบี้แมวไปนี่แหละหวังว่าซอมบี้แมวจะตายนะครับ ตูมไป ทัตสึมากิตายบอลทองตายหน้ากากหวานตายซอมบี้แมวไม่ตายยิงมา1ทีไม่ติดสถานะด้วย ซอมบี้แมวหลับไหมซอมบี้แมวไม่หลับอ่ะกาโร่เคาะไปแบบธรรมดา แทงท็อปนี่คือตายเลยเหรอ แทงท็อปเราต่อยไปครับผม อ้าวซอมบี้แมวตายแล้วดาร์กชายตีไป โอเคแล้วก็ซอมบี้แมวเรายิงอัดหน้าไปตอนนี้ติดไม่ย่อท้อแล้วนะครับตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหชนะได้แบบชิวๆครับผมรอบแรก ได้เพชรมานะครับ เดี๋ยวไปต่อเลยครับผม คนนี้พลัง6ล้านตัวละครล่ะ เฮ้ยตัวละครแบบนี้ก็แน่นอนครับผมคิงไปเลยรอบนี้ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับคิงคือตัวละครเล่นได้หลากหลายพอสมควรนะถ้าไม่นับว่ามันตกเมตาแต่ว่าตัวที่แบบ เล่นแบบสนุกสนุกอ่ะก็มีให้เล่นนะครับผมเยอะพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ พูดรวมๆเลยถ้าเป็นปีศาจไม่ค่อยมีหรือเปล่าแต่ทีมฮีโร่เยอะจริง
不愉快
โอเคพลังจิตทะลวงครับผม
消えて。
ตู้ม เดี๋ยวโดนคิงเอนจินไปแล้วจะหนาว บอลทอง ulti ครับนี่ ก็ยังต่อให้ก่อนนะเดี๋ยวโดนเรามากทีม speed เหรอ มีมาอีกไหมมาอีกแล้วผมกะละอะตอมิกปาดครับผมตอนนี้ไม่ย่อท้อแล้วเดี๋ยวโดนเราตีสวนไปแล้วจะหนาวบอกเลยจีนอสไปเลยครับผมระเบิดปืนจากกลอัดหน้าฟุบุกิครับถ้าฟุบุกิตายจะดีมาก ตูม หายไป3ตัวหลังเลยครับจีนอสตามด้วยคิงเอนจินต่อครับ
仕方のないことだ。
คิงเอนจินไปครับผม นี่โอ้โหโคตรแรงฟุบุกิตายเลยครับแทงท็อปอบและฟัดเหวี่ยง กาโร่สับหน้าใครดีสับหน้าอะตอมิกไปแล้วกัน ดักชัยเอ้ยไม่ใช่แทงท็อปต่อยไปแล้วก็ดักชัยซ้ำต่อ โลยังไม่แตกอีกเหรอโอเคซอมบี้แมวอัดไปหนึ่งทีรับ damage ครับผมเข้าสู่รอบที่2แล้ว จีนอตเตะไปครับ โอเคชนะได้แบบชิวๆอีกแล้ว ที่จริงเราเอาของกาโร่ถอดให้ยุงก็ได้นะ เดี๋ยวดูทีมเขาก่อน เฮ้ยทีมเขาก็อาจจะชนะก็ได้มั้งทัตสึมากิตัวเดียวเอง ทัตสึมากิคือเราไม่ใช้แล้วนะเพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมส่วนคิงเนี่ยแบบมาแล้วก็ขอใช้หน่อยใช้แบบยาวๆหน่อย
不愉快
ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ
消えて。
ตูม โดนคำสาปไป6ตัวกาโร่สับไป1ทีครับแทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับผมเพิ่มเกาะให้ทีมตัวเอง ถ้าระเบิดปืนจากกลไปนี่จะไหวหรือเปล่าทั้งทัดทั้งแทงท็อปนะระเบิดปืนจากกลไปครับผมอัดหน้าไปครับ ตูม ผมยังยืนอยู่ได้นะ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันต่อไปก็คิงเอนจินต่อครับ
仕方のない。
แน่นอนพลังงานไม่มีก็โดนคิงซ้ำไปอีกอ่ะ ตีธรรมดามาแน่นอนครับผมไม่เข้าเจอกาโร่สับไปติดสาหัสครับดักชายต่อยธรรมดามาก็ชิวๆไปนะครับกาโร่สับหน้าลินลินไปลินลินตายเป็นที่เรียบร้อยครับ แทงท็อปอัดหน้าแทงท็อปไป ไม่ยอมตายตามด้วยดาร์กชายต่อครับดาร์กชายจัดการแทงท็อปไปได้นะครับตอนนี้ เหลือแค่2ตัวเท่านั้นของพี่แมวยิงไปไม่ติดรับ damage โคตรเสียดายจริงๆทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าใส่ทีมของเราตูม
不愉快消えて。
โดนคำสาปไปเจอกาโร่อัดหน้าไปอีกที จีนอตระเบิดปืนจากกลไปรอบนี้ทัตสึมากิจะรอดหรือเปล่าหวังว่าจะไม่รอดนะครับรอบที่แล้วมีเกาะของแทงท็อปนั้นรอบนี้ไม่มี ก็ยังรอดอยู่นะครับอึดจริงๆคิงเราตายเป็นที่เรียบร้อยนะ เจอกาโร่สับไปครับดาร์กชายโอ้โหเลือดของทัตสึมากิกลับมาอีกแล้วทัตสึมากินี่คือจะแบกเลยปะเนี่ย ติดสาหัสไปนะครับ บ่อเลือดดีๆนี่เองทีมของเราดาร์กชายไปจรวดอันลอย
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ตูม ดาร์กชายของเขาตายเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ทัตสึมากิจะทำการแบบ รุมแบบผู้ยี่ผู้ยำทีมเราหรือเปล่าเนี่ยไปครับผมสะบ้านแขนไปซอมบี้แมว นี่ เข้าสู่รอบที่3ครับผมทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าเฮ้ยอย่าบอกนะทัตสึมากิจะแบกอ่ะ
不愉快消えて。
โอ้โหเจอกาโร่สับหน้าไปจีนอตจีนอตจีนอตหลับ กาโร่สับไปอีกทีอะ โอเคเกือบแพ้ไปแต่ก็กลับมาชนะได้ โอ้ทัตสึมากิแบกจริง แบกจริงแบกจังนะครับเมื่อกี้ พลัง10ล้านเลยเหรอแล้วพลัง โอ้โหคอปู่บอมพลัง10ล้านยากนะ โอ้โหสู้ยากแล้วอ่ะบอกเลยนะครับ อ่ะโอเคกับ3ล้านไปนี่แหละ <laughs> ดีไหมโอเคขอผ่านก่อนแล้วกันเดี๋ยว เวลาใช้เวลานานนะครับ ส่วนทีมปีศาจพลังอยู่ที่5ล้านอยู่เลยเหรอ จัด full ได้ป่ะ full ก็อันนี้ก็คือ full แล้วเหรอ โอเคด้วงเราแบบไม่ค่อยมีของนะ โอเคไปกันเลยไปกันเลย คิดว่าพลัง7ล้านพลัง700,000นะครับ คือถ้าอยากให้ยุงแรงก็ถอดกาโร่มาก็ได้กาโร่แบบเราไม่ค่อยได้ ulti อยู่แล้วนะ กดข้ามก่อนครับผม โอเค2ล้านละน่าจะได้แบบดูดีๆอยู่ <laughs> ต้องบอกแบบนี้ มีโบลอสมียุงนะ ยุงอยู่ตรงจีนัทถือว่าดีครับผม บิชคิง ulti ก่อนเลยเหรอ บิชคิง ulti ไปก็ได้ครับผมulti ใส่ด้วงไปเลยแล้วกัน โอเคติดรับ damage ครับโซนิกตีไปอีกที ลาก่อยหรือเปล่าบิชคิงตีอีกไม่ตายโบลอสลูกเตะราชันอัดหน้าราชาทะเลลึกที่มีเกาะเลยครับผม โอ้ไม่รอดนะครับ ยุงตีธรรมดาไป ลาก่อยครับผมราชาใต้ดินด้วงอัดหน้าไปอีกตอนนี้เขาเหลือแค่3ตัวเท่านั้นก็ชิลเกินนะครับจีนัทตีไป
次は頭取ってあげる。
ยุงจุดจมพริบตามาใส่จีนัทผมว่าไม่ได้รอดนะ เอายังรอดอยู่เหรอ พลังเขาน้อยไปอ่ะ โอเคเข้าสู่รอบที่2ครับผมบีดคิงอันติไป ติดรับ damage ไปพร้อมกับยุงไล่ตีแล้วครับรอบที่2แล้วก็ยุงตีไปอีกครับนี่ แล้วก็จัดไปเลยครับผมลูกเตะราชัน ตุ้มคืออยากเห็นตีบอสมากผมไม่น่า ที่จะออกเข้ากิวเลยคือมีทั้งโบลอสทั้งยุงในการตีบอสอะ พลัง10ล้านเลยเหรอ8ล้านก็ว่าสู้ยากแล้วนะคอกิโลกิโลยุงด้วย คือสู้ยากอะแต่อยากสู้ เอ้ยลองดูลองดูลองดู แต่ไม่คิดว่าจะชนะนะ <laughs> พลังห่างกันแล้วคอก็ห่างกันด้วย
ゴーストタウンの化け物、
โอเคคุมบุ ulti มาเลยครับ ติดกัดก่อนไป 3ตัวเลยเหรอ
いい響きじゃんか。
โอเคบิดคิง ulti ไป อ่ะใส่ยุงนี่แหละเดี๋ยวเราจะอัด damage ไปให้ยุงเลยนะโบลอสลูกเตะราชันใส่ยุงอะไรแบบเนี้ย โอเคเนี่ยแล้วก็ตีไปแล้วก็บิดคิงก็ตีต่อ โอเค
次は頭取ってあげる。
ยุงจู่โจมพริบตามาใส่โซดิก โอ้โหเก็บไปเลยอ่ะโหดเกิน ลูกเตะราชันครับผม พยายามจะเก็บยุงให้ได้อยู่นะแต่ยุงก็อึดเกินนะ โอ้โหถ้ามีบีสคิงอยู่นะก็ยังได้ลุ้นอยู่อ่ะ โอเค น่าจะแพ้ภัยนะครับ ก็ไม่น่าโลภเลยง่ายๆเลยไม่น่าโลภนะครับ คอก็ห่างกันขนาดนี้ก็ยังจะโลภ โอเค คนนี้700,000เหรอ 700,000หรือ7 ล้าน 7 ล้านอยากสู้อยู่นะ หน่วย10ร้อย 700,000เองอ่ะ คนนี้อ่ะ3 ล้านนะ โอเค นี่ก็ได้ ทีมเขาทำไมเป็นสีม่วงหมดเลยนะ โอเค บิชชิงอันติครับผม ยุงเกือบตายแล้วนะ โซนิกตีธรรมดาไป โอเค ยุงตาย โบรอสลูกเตะราชันครับผม ใส่วัคซีนแมนนี่แหละ ตูม ยุงตีธรรมดาไปอัดโซนิกไปครับ แล้วก็ล่วงต่อย โอเค ชนะได้แบบชิวๆ
ああ、期待してるぜ。
โอเคก็ ID นี้ต้องบอกว่าตัวละครให้เล่นก็เยอะพอสมควรนะครับผม
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
จัดนั่นจัดนี่ได้ ทำทรงทำเซตใหม่ได้ แต่ขาดคอนะครับผม ก็มีอย่างคอซอมบี้แมนนะ
こいつら協調性なさそうだ。
หลักๆอ่ะ มีคอซอมบี้แมนนะครับ แต่ตัวละครนี่เยอะใช้ได้เลยตัว meta อย่าง ทัตสึมากิยุงแดงนะครับ
もう一回こんなに強くなったんですもの。
ก็ยังเป็น meta อยู่ จีนอสก็เป็นไหมก็ ถือว่า <laughs> ก็กลางๆแล้วกัน กลางๆแล้วกัน ก็กลางไปข้อน้อยอ่ะ ให้เราให้คะแนนระหว่างน้อยกับกลางแบบใกล้ๆเคียงกันแต่มันก็ยังดีอ่ะ บางคนไม่มีอัศวินขับเคลื่อนเขาก็ใช้จีนอสกันนี่แหละครับ แล้วก็คิงครับผมที่เป็น meta ทุก meta อ๋อล้อเล่นครับผมก็เป็นตัวเกรียนๆตัวหนึ่ง
聞かれなかったからだ。
มีกาโร่ไหลคนชื่นชอบนะครับ
ああ、期待してるぜ。
ขายที่ 1,000 บาทนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
โอเคครับขอบคุณครับ